อ่าครับเพื่อนๆตอนนี้มีโอกาสได้มานั่ง
โอเค
Civic เอฟ อี คันนี้นะฮะ ผมนั่งรถที่แบบใส่ระบบถุงลมครั้งแรกนะฮะ แล้วก็เบาะนะครับ โอ้โหโอบรัดตัวแม่นะฮะ
ใช่
นะครับ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่า เดี๋ยวผมบอกฟีลลิ่งให้ว่า รถที่ใส่ถุงลมแล้วเตี้ยๆขนาดนี้นะครับ เวลาใช้งานจริงจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
อือฮึ
อ่า นะครับ โอเค อ่า โอเคครับ นี่นะครับ
เนี่ยเวลาเราเข้าซอยมีลูกระนาดมีอะไรอย่างเงี้ยครับเรา
อ่า
เราก็ยกถุงลมขึ้น
อ่า ครับ
แล้วก็ขับสบายไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ่า
เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวลูกระนาดท่านหนึ่งรอบนะ
<laughs> อันนี้ยังไม่ได้ทำเครื่องอะไรใช่ไหม
<laughs> มีใส่โบออฟวาไปชิ้นเดียวครับ
อ๋อ ครับผม เออ จริงๆ อ๋อ อันนี้ตามความรู้สึกผมเลยนะ ก็คือถามว่ามันต่างจากรถเดิมมากไหม ก็คือต่างนิดนึงนะ แต่ถามว่ามัน
อือหือ
มันไม่ได้แข็งหรือว่าไม่ได้ย้วยนุ่มนิ่มมากนะผมว่ากำลังโอเคอ่ะ
ใช่ ใช่ ผมว่ามันกำลังแบบ firm นะ
อืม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 
ผมว่ามันค่อนข้าง firm เนี่ยอ่ะมาเจอลูกระนาดนะครับก็คือผมก็ไม่ได้แบบ
อ่าครับ นี่ขึ้นลูกระนาดนะครับ
ใช่ก็รถก็ใช้งานได้ปกติ
เออ ใช้งานปกติเลย
เนี่ย ปึ๊บอ่ะมันก็แบบไม่ได้เด้งไม่ได้อะไร
อ๋อ แล้วเวลาถ้าสมมุติแบบเอาลงเตี้ยๆมากๆครับ แบบใกล้ติดตัวซุ้มอย่างเงี้ย ก็คือก็ต้องค่อยๆขับปะหรือว่า
ครับ ไม่ครับก็ก็ขับได้ปกติเนี่ยแหละครับเพราะว่าแต่อันเนี้ยพอดีในซอยเนี้ยมันจะแบบลูกระนาดเยอะก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวพามาวนลูกระนาดเล่นสักหนึ่งลูก
อืม <laughs> ครับ
จะได้แบบเออรถมันใช้งานได้นะ
อ๋อครับ
โอเค
โอ้
อ่ะเนี่ยลูกข้างหน้าเนี่ยจะเป็นลูกปราบเซียนเลยครับรถเตี้ยๆมาเนี่ย
อ๋อ ต้องเลื้อยไหมฮะนี่ <laughs> ลูกนี้
ไม่ต้องครับขึ้นได้ปกติเลยครับ
อ๋อครับ
เนี่ยอันนี้คือยังไม่ใช่ระยะที่แบบยกสูงสุดนะเรายกได้สูงกว่านี้อีกเราก็ขึ้นตรงๆเนี่ยครับ
นะครับ อ๋อ อืมครับ
ใช่แล้ว feel รถก็แบบไม่ไม่ได้ขี้เหร่อะไร
อ่าครับ ก็เพื่อนๆใช้รถรุ่นนี้กำตังประมาณแสนหนึ่งแสนบาทนะฮะ ก็
อ่าเราก็จะได้รถเตี้ยอย่างที่แบบเตี้ยสะใจใช้งานได้เมียไม่ด่าแน่นอนอันเนี้ย
อ่าได้รถเตี้ย อ่าครับ ครับ ครับ <laughs> อ่าถือว่าโอเคครับ
ใช่ครับ
ผมชอบเบาะมากเลยมันรัดมากเลย
โอ้โชคดีมากวันนี้รถน้อยด้วย
ครับ จริงๆตัวเนี้ยเครื่องมันก็มาแรงแล้วนะผมว่า
ใช่ใช่เครื่องมันมาแรงแล้วครับถ้า
เนาะ ทั้งแรงบิดทั้งอะไรอย่างเงี้ย
คือ ผมว่ามันแบบโอเคอะแรงบิดมันดีท้องมันดีอะครับ
อ๋อ ใช่ใช่
ผมว่า Honda ทำทำมาค่อนข้างดีนะกับเครื่องแบบพันห้าเราลดน้ำหนักขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม ดีเลย เป็นเป็นคือคือคือคนบางอ่าก็อาจจะมีหลายคนที่แบบกังวลนะรถเตี้ยมากๆใช้งานได้จริงไหมนู่นนี่นั่นที่ผมนั่งครั้งแรกผมรู้สึกว่าเออมันก็ใช้งานได้จริงนะ
ใช่ใช่มันก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม เออ แล้วเรื่องของการ maintenance ล่ะครับ เป็นไงบ้างครับตัว Airlift
มีนั้นก็มัน ก็ไม่มีอะไรนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านปกติที่ตอนช่วงนี้แต่ว่าเดี๋ยวช่วงต้นปีเราก็ย้ายร้านอย่างที่บอกนะครับ
อ่าฮะ อ๋อครับ
ใช่
อ่าหน้าร้านนะฮะ
อ่านี่คือหน้าร้านเราปกติเคมแมนเทคเทคอยู่นี่อยู่เนี่ยปากซอยศรีด่านเก้า
อ่า นี่นะครับ อ่านี่นี่นี่ นะครับหน้าร้านปกติหน้าร้านนะครับอนาคตก็จะย้ายไปที่สถานที่เมื่อกี้ที่เรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ่ายกันนะฮะโอ้นะครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นเสียงของ
ถุงลมตอนเรายกแบบระยะเนี่ยอย่างสมมติที่แบบ
ถุงลม อืม
เอฟ อี แบบว่าขับดีไหมอะไรเงี้ยแบบ
ครับ
สมมติเหยียบก็ดึงอย่างนี้เลยนะ
โอ้ อ๋อเหยียบก็ใช้ได้อยู่นะมันไม่มันไม่โดนใช่ไหมซุ้มอะเวลาแบบจำอย่างเงี้ย
ไม่โดนครับไม่โดนเนี่ยอันนี้คือระยะขับนะระยะที่แบ้บประมาณห้าสิบ
โอ
นะครับ
โอ้ โอ้ขับโอเคเลยอะ
ใช่ใช่ก็
แรงมากอะ
แรงนะ
แรง
<laughs>
นี่ขนาดขนาดไม่ได้ทำแบบไปจูนเพิ่มเนาะ
นี่เดิมๆก็คือ เอฟ อี ตัวเนี้ยมันก็จะมีโหมดอ่าโหมดสปอร์ตมีหลายๆโหมด
อ๋อ อ๋อ
อ่าอย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ที่ผมเหยียบคันเร่งเนี่ยเป็นโหมดสปอร์ต
อืม โอ้เร็วเร็วมีแบบดึงอ่ะ
อืม
<laughs>
แล้วข้อดีก็คือที่ผมบอกเหมือนรถยุโรปอ่ะโอเคเราเราเปิดคือฟังก์ชันรถยุคใหม่เขาอัดมาเต็มอยู่แล้วเนี่ย
อ่า ครับ
กดไฟเลี้ยวที่กล้องมันก็จะแสดงมาแล้วแต่ถ้าคนที่เอ้ย
อ่า
ขี้เกียจที่จะมองกระจกมองข้างอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็จะเห็นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า เฮ้ยโอ้โหเป็นรถที่ไม่ธรรมดาเนี่ยไปดันไม่ได้นะ <laughs> ซีวิกตัวนี้
เนี่ยเพราะเนี่ยคือคือโช้คโช้ค strut เลยครับเนี่ย
เออใช่ใช่
เราก็ เนี่ย feel มันคือรถ strut เนี่ย
โอเค จริงจริง ถามว่า ตามความรู้สึกผมอะก็ มันไม่ได้นุ่มย้วยอย่างที่บอกนะแล้วก็มันก็ไม่ได้แข็งมากจนเกินไปนะถึงแม้ว่าจะเตี้ยขนาดนี้เออใช้งานได้ปกติ
ครับ ใช่ใช้งานได้ปกติก็
เออ
ถามว่ามันจะนุ่มนิ่มแบบรถเดิมเลยไหมคงคงไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าด้วยความที่เราตัดสินใจที่รถเราจะ แบบรถแต่งแล้วอ่ะเราเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าในอย่างที่เรายังอยู่ในความสบายอยู่ดีกว่า
เตี้ยขนาดนี้ อ่าอ่า อ่าอ่า
พูดพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ
ใครชอบใครสายเตี้ยเนี่ยโห โอเคเลยติดต่อเคฟแมนไทยแลนด์ได้เลย
ใช่ เพราะรถมันก็ไม่ได้ร่อนไม่ได้อะไรครับใส่ถุงลมคือบางคนบอกว่าเฮ้ยใส่ถุงลมมันรถมันย้วยนะนู่นนี่นั่นแต่ว่าด้วยด้วยทุกวันเนี้ยเขาแบบพัฒนา
นะครับ อ่าฮะ อ่า อ่า
product research กันมาเรื่อยๆอะครับ
ครับ
อ่ามันก็เลยแบบขับสบาย
ร้านร้านเคฟแมนนี้เปิดวันไหนบ้างนะคุณปืน
เปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับ
จันทร์ถึงเสาร์นะครับอืม โอเค เอาประมาณนี้ครับเพื่อนๆถือว่า ใครชอบแนวเตี้ยแล้วก็ใช้งานได้จริงนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามร้านเคฟแมนมาได้เลย นะครับ
ใช่เราพามานั่งรถเที่ยวเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ได้
<laughs> ใช่ลอง feel ถุงลมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ อ่า อ่าใช่ใช่ฟีลลิ่งถุงลมนะฮะโอเคครับ